ระยะไม่ถึงแล้ว
สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาชมคลิปสั้นๆนะครับ รถไฟยามค่ำณบางซื่อนะครับ วันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็ตอนนี้นะครับช่วงค่ำและพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ ก็ผมมาอยู่ใกล้ๆสถานีชุมทางบางซื่อนะ แล้วก็มีขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง ส่วนโซนปริพัฒน์นะครับ กรุงเทพจอดรอสัญญาณไฟนะครับ ที่จะเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อครับ Ordinary Train Number two six two from สวนสนปริพัฒน์ to Bangkok ครับ ก็ดีเซลรางคันนำนะครับ เป็น เอ็น เค เอฟ หมายเลข หนึ่งสองสามเก้า ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ ก็เลยใช้ชุดดีเซลรางนะครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับ ก็ในรางฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ครับ มีรถจักรนะครับ ไม่ทราบหมายเลขกันนะครับ ค่อนข้างมืด พ่วงกันมา สาม คันครับ แล้วก็วิ่งสวนไปเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยรถจักรคันนำนะครับ ก็เป็นฮิตาชินะครับ พ่วงมากับ คิว เอส วาย อีก สอง คันครับ และขบวน สองหกสอง ก็ได้รับสัญญาณปล่อยขบวนรถนะครับ ออกเดินทางต่อครับ มุ่งหน้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปเพียงสั้นๆนะครับ เนื่องจากผมแวะผ่านมาเพียงแค่ชั่วขณะนะครับ ก็เลยเอามาฝากกันนะครับ ก็หลังจากขบวน สองหกสอง ผ่านไปนะครับ สักพักหนึ่งครับ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ ก็ยังอยู่ณจุดเดิมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีขบวนรถนะครับ เป็นรถชานเมืองขบวนที่ สามหนึ่งสาม เดินทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชีครับ Commuter Train Number three one three from Bangkok to บ้านภาชี Junction อ่า วิ่งผ่านมาแล้วครับ รถจักรทำการนะครับ เป็นอัสตอมหมายเลข สี่สองศูนย์สาม ครับ นี่นะครับ ก็เอามาฝากครับ นี่ขบวน สามสี่หนึ่ง วันนี้ก็ดูแล้วยังพอที่จะมีที่นั่งอยู่นะครับ อ่า ไม่ใช่ขบวน สามสี่หนึ่ง สามหนึ่งสาม นะ ขออภัยครับ ก็หลังจากนั้นนะผมก็ตามขบวนนี้มาเนื่องจากอยู่ในเส้นทางกลับบ้านเช่นกันนะครับ หกโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ ก็ขบวน สามหนึ่งสาม นะครับ เขาก็วิ่งผ่านกมสิบเอ็ด มาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็กำลังจะขึ้นทางยกระดับนะครับ เพื่อวิ่งขึ้นไปวิ่งข้างบนนะครับ จนถึงสถานีดอนเมืองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นถึงจะวิ่งลงสู่ระดับพื้นดินอีกครั้งหนึ่งครับ ก็นะครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีมาฝากเพียงเท่านี้สั้นๆก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ